มัทธิวบทที่11ข้อ20ถึงข้อ30แล้วพระองค์ทรงเริ่มติเตียง เมืองต่างๆที่พระองค์ได้ทรงทำการอัศจรรย์เป็นส่วนมาก เพราะพวกเขาไม่ได้กลับใจ วิบัติแก่เจ้าเมืองโคลซิน วิบัติแก่เจ้าเมืองเบธไซดา ถ้าการอัศจรรย์ต่างๆซึ่งทำท่ามกลางเจ้าทั้งหลาย ทำในเมืองไทระและเมืองไซดอนคนในเมืองทั้งสองคงได้นุ่งห่มผ้ากระสอบ นั่งบนขี้เถ้ากลับใจใหม่นานแล้ว แต่เราบอกเจ้าพวกเจ้าว่า ในวันพิพากษานั้นโทษเมืองไทระและเมืองไซดอน จะเบากว่าโทษของเจ้า ส่วนเจ้าเมืองคาเปอร์นาอุม เจ้าจะถูกยกขึ้นเทียมฟ้าหรือเปล่าเลยเจ้าจะต้องลงไปถึงแดนคนตายต่างหาก เพราะการอัศจรรย์ต่างๆซึ่งทำในท่ามกลางเจ้านั้นถ้าทำในเมืองโสโดมเมืองนั้นคงได้ตั้งอยู่จนทุกวันนี้ แต่เราบอกเจ้าว่าในวันพิพากษาโทษเมืองโสโดมจะเบากว่าโทษของเจ้า ในขณะนั้นพระเยซูทูลว่าข้าแต่พระบิดา ผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ ที่พระองค์ทรงปิดบังสิ่งเหล่านี้ไว้จากคนมีปัญญาและคนฉลาด แต่ทรงสำแดงแก่พวกทารกถูกแล้วข้าแต่พระบิดา พระองค์พอพระทัยเช่นนั้น พระบิดาทรงมอบสิ่งสารพัดให้แก่เรา และไม่มีใครรู้จักพระบุตรนอกจากพระบิดา และไม่มีใครรู้จักพระบิดานอกจากพระบุตร และคนที่พระบุตรประสงค์จะสำแดงให้รู้ บรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อมและจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก ด้วยว่าแอกของเราก็ พอเหมาะและภาระของเราก็เบา นี่คือทั้งหมดที่เราจะเรียนกันนะครับ พระเยซูเริ่ม ติเตียงเมืองต่างๆว่าพวกเขา จะมีโทษมากกว่าเมืองอื่น ที่เคยถูกลงโทษมาแล้ว เพราะอะไร เพราะว่า เมืองต่างๆในอิสราเอลปฏิเสธพระเจ้า การปฏิเสธพระเจ้านะครับ คือ มีโทษร้ายแรงที่สุด ถ้าเราจะนึกถึง คดีต่างๆในประเทศไทย หรือทั่วโลก เราอาจจะมองว่า ข่มขืนเด็ก นี่ร้ายแรงที่สุดควรจะมีโทษประหาร เราจะมองว่าการฆ่าคน เป็นโทษร้ายแรงที่สุดควรจะได้รับการประหาร หรือฆ่าเป็นหมู่ เช่นผมวางแผนฆ่า20คน อันนี้คือชั่วร้ายมีโทษสถานหนัก แต่ความจริงคือโทษที่ร้ายแรงที่สุดคือการปฏิเสธพระเจ้าครับ ความร้ายแรง ไม่ใช่อยู่ที่การปฏิเสธ แต่ขึ้นอยู่กับผู้ที่ถูกปฏิเสธ คนนั้นเป็นใคร ยกตัวอย่างเช่น ผม ถ้าคนในกาฬสินธุ์ปฏิเสธผมปฏิเสธอำนาจของผมในการครอบครองในการปกครองคริสตจักร เขาไม่เชื่อผมเขาไม่ชอบผมเขาด่าเขาว่าผม พี่น้องคิดว่ามีความผิดไหมครับ ไม่น่าจะมีนะ เพราะผมเป็นคนเล็กน้อยตำแหน่งของผมผมไม่ได้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ แต่เอายกขึ้นระดับหนึ่งถ้าเขาปฏิเสธตำรวจล่ะ เขาขับรถอยู่แล้วตำรวจเรียกเขาเขาว่าผมไม่ฟังผมปฏิเสธอำนาจของตำรวจ ถ้าตำรวจเรียกให้จอดเขาไม่จอดถ้าตำรวจให้เอาใบขับขี่ให้เขาเขาไม่เชื่อฟังเขาไม่จ่ายค่าปรับ ถ้าเขาปฏิเสธสิทธิอำนาจของตำรวจ เขาจะถูกดำเนินคดีครับตามในนามกฎหมายไทยนะครับ ทำไมการปฏิเสธตำรวจกับการปฏิเสธผม ถึงมีโทษต่างกัน เพราะขึ้นอยู่กับตำแหน่งคนนั้นครับ การที่เราปฏิเสธใครบางคนที่มีตำแหน่งสูง จะมีโทษร้ายแรงครับ มนุษย์ปฏิเสธพระเจ้าครับ ที่เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เป็นผู้ที่สร้างโลก เป็นผู้ที่เป็นเจ้าของทุกอย่าง พระเจ้ายิ่งใหญ่ จนเราไม่สามารถเข้าใจได้ว่าความยิ่งใหญ่ของพระองค์ขนาดไหน แล้วอิสราเอลปฏิเสธ จริงๆ คนที่ปฏิเสธคนแรกคืออดัม โทษของอดัมก็เลยตายครับ อดัมถูกสาปแช่ง อดัมปฏิเสธที่จะเชื่อฟังพระเจ้าโดยการกินผลไม้ที่พระเจ้าห้าม นะครับ เมื่ออดัมกินความบาป และโทษ กำลังรอคอยอยู่เกิดอะไรขึ้นเมื่ออดัมทำบาป ความเลวร้ายความทุกข์ยากการสาปแช่ง เข้ามาสู่มนุษย์ อดัมปฏิเสธพระเจ้า และโทษบาปตรงนั้น ส่งผลให้ความทุกข์ยาก อย่างน่าสะพรึงกลัวเต็มไปหมดในโลกนี้ เราเห็นโทษบาปเราเห็นความบาปมากมาย เกิดขึ้นจากจุดนั้นครับ เกิดขึ้นจากจุดที่อดัมปฏิเสธพระเจ้าและถูกสาปแช่งโลกนี้ถูกสาปแช่งเพราะ หัวหน้าของมนุษย์คนนั้นปฏิเสธพระเจ้า ซึ่ง พระเจ้าลงมาเอง คือพระเยซู พระเยซูคือพระยาเวห์ ลงมาคืนดีกับมนุษย์ลงมาประกาศว่าเข้ามาหาเราเข้ามาอยู่ในการครอบครองของเราเข้ามาในอาณาจักรของเรา แต่อิสราเอลปฏิเสธครับ ฉะนั้นโทษของอิสราเอลจึงร้ายแรง มากกว่าอาดัมอีกครับ พระคัมภีร์พูดถึงเมืองโคลซินเมืองเบไซดาและเมืองคาเปอร์นาอุม เมืองสามเมืองที่พระเยซูพูดถึง เป็นเมืองในอิสราเอล เป็นเมืองรองจากเยรูซาเล็ม เมืองเหล่านี้ เป็นเมืองในอิสราเอลและ พระคัมภีร์บอกว่าโทษของเมืองนี้จะหนักกว่าเมืองไทระและเมืองไซดอน สองเมืองนี้ถูกกล่าวขึ้นในพระคัมภีร์คือเมืองอะไรครับ คือเมืองของประเทศเลบานอนครับ เมืองไทระและเมืองไซดอนเป็นเมืองของประเทศเลบานอนเป็นเมืองของคนต่างชาติ และเมืองสองเมืองนี้ ถูกทำลายอย่างรุนแรงในประวัติศาสตร์ก่อนหน้าที่พระเยซูจะพูด มีหลักฐานในอิสยาห์บทที่23ข้อ1และข้อที่4ถึงข้อที่12เอเสเคียลบทที่26ข้อ29ถูกบันทึกว่าสองเมืองนี้ ถูกพิพากษาจากพระเจ้า ถูกทำลายอย่างรุนแรงรวมถึงเมืองโสโดมด้วยแต่เมืองโสโดมมันนานมาแล้วในอดีตที่ถูกพระเจ้าลงโทษเอา ไฟที่มันร้อนกว่าปกติเผาทั้งเมือง สองเมืองนี้ถูกทำลาย โดยพระพิโรธของพระเจ้า และพระเยซูบอกว่าสามเมืองนี้ จะถูกลงโทษร้ายแรงกว่า เพราะ สิ่งที่เขาปฏิเสธ ลองนึกดูนะครับ ยอห์นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินโลก พระเยซูเรียกว่าเขายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเพราะเขาทำต่อพระบุตรยังไงครับเขาเป็นพยานถึงพระบุตร แล้วโทษที่ร้ายแรงที่สุดที่ต่ำที่สุด เขาปฏิเสธพระบุตรครับ เราเห็นความแตกต่างไหมครับ ถ้าเรา เป็นพยานให้กับพระเยซูยกย่องพระเยซูยอห์นยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่ โทษร้ายแรงที่สุดในโลกคือโทษที่ปฏิเสธพระเยซู ฉะนั้นไม่ใช่เรื่อง เล่นๆนะครับในการที่ปฏิเสธพระเยซูเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับที่มนุษย์ ไม่เชื่อฟังพระเยซูนะครับไม่ยอมรับพระเยซู พระเยซูนะครับ คือพระเมสสิยาที่คนยิวรอคอย เป็นกษัตริย์ ที่พระเจ้าสัญญาว่าจะให้กับคนอิสราเอลจะประทานให้และพระเยซูมาแล้วพระเยซูกำลังประกาศให้ผู้คนกลับใจจากความบาปหันกลับมาหาพระเจ้าพร้อมประกาศว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วอาณาจักรสวรรค์มาใกล้แล้วเชื้อเชิญทุกคนให้เข้ามาอยู่ในการปกครองของกษัตริย์เยซู ซึ่งเขาปฏิเสธพระเยซูเขาเฉยเมยต่อคำพูดของกษัตริย์เยซู เขาเฉยเมยต่อการอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงทำเขาปฏิเสธพระองค์ทั้งประเทศ และในอนาคตเขาจะจับพระองค์ไปตรึง เขาจะจับกษัตริย์ที่พระเจ้าให้กับพวกเขาไปตรึงบนไม้กางเขน โทษของพวกเขาจึงร้ายแรงกว่าคนต่างชาติครับ และคาเปอร์นาอุมก็เป็นเมืองที่พระเยซูทำการอัศจรรย์และพระเยซูเสียใจที่คนพวกนี้ ปฏิเสธพระองค์ต่อต้านพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าคาเปอร์นาอุมเจ้าคิดว่าเจ้าจะถูกยกเทียมฟ้าถูกยกย่องเหรอ พระเยซูบอกว่าไม่เลย โทษของเจ้า แรงยิ่งกว่าร้ายแรงยิ่งกว่าเมืองโซโดม เขาปฏิเสธพระเจ้านะครับ เรามาดู ข้อที่5ถึงข้อที่30ในขณะนั้นพระเยซูทูลว่า ข้าแต่พระบิดา ผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ และโลก ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงปิดบังสิ่งเหล่านี้ไว้จากคนมีปัญญาและคนฉลาด แต่ทรงสำแดงแก่พวกทารก ถูกแล้วข้าแต่พระบิดาพระองค์ทรงพอพระทัยเช่นนั้น พระบิดาของเราทรงมอบสิ่งสารพัดให้แก่เราและไม่มีใครรู้จักพระบุตรนอกจากพระบิดาไม่มีใครรู้จักพระบิดานอกจากพระบุตรและคนที่พระบุตรประสงค์จะสำแดงให้รู้ บรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพักจงเอาแอกของเราแบกไว้และเรียนจากเราเพราะเราสุภาพและอ่อนโยนและใจอ่อนน้อมและจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา หลังจากที่พระเยซูสาปแช่ง เมืองที่ปฏิเสธพระองค์ พระเยซูกลับมานมัสการพระเจ้าและสรรเสริญพระบิดาว่า พระบิดาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเจ้านายของสวรรค์และโลกนี้ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่ เหตุผลคือที่พระองค์ทรงปิดบัง เรื่องราวแห่งความรอดหรือเรื่องราวแห่งพระบุตรจากเมืองพวกนี้ ทรงปิดบังสิ่งเหล่านี้ไว้จากคนที่มีปัญญาและคนฉลาด พระองค์ทรงปิดบังไว้แก่คนที่มีปัญญาและคนฉลาดไม่ได้แปลว่าคนนั้นฉลาดและมีปัญญาจริงถ้าเขาฉลาดและมีปัญญาเขาจะฉวยเอาพระเยซูคริสต์ไว้ แต่คำว่าคนมีปัญญาและคนฉลาดหมายถึงคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดคนที่คิดว่าตัวเองมีปัญญาคนที่คิดว่าตัวเองมีความรู้ทางพระคัมภีร์คนที่บอกว่ารู้จักพระเจ้าคนที่ว่าคิดว่าตัวเองรู้จักพระเจ้าเหมือนฟาริสี หรือคนที่คิดว่าตัวเองดีเหมือนคนทั่วไปในโลกนี้คิดว่าตัวเองเป็นคนดีหรือเป็นคนที่มีความเข้าใจ ผมสามารถช่วยให้ตัวเองได้รอดได้ ผมไม่ต้องพึ่งพระเยซูผมไม่ต้องพึ่งพระเจ้า พระบิดาปิดบังไว้จากคนที่คิดว่า ตัวเองมีปัญญาและฉลาด แต่ทรงสำแดงแก่พวกทารก ซึ่งเทรซี่รู้เรื่อง พระเยซูแล้วเทรซี่รู้จักพระบุตรและเทรซี่รู้จักพระบิดาแต่พระคัมภีร์บอกว่าแต่ทรงเปิดเผยให้แก่ทารก ผมควรจะเรียกเทรซี่เป็นทารกหรือเปล่าครับ ไม่ คำว่าทารกไม่ได้หมายถึงทารกจริงๆนะครับ แต่หมายถึงคนเล็กๆในโลกนี้ คนที่ดูเหมือนไม่ฉลาด คนที่ดูเหมือนไม่มีความรู้ คนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังในโลกนี้คนที่ไม่ได้รับการยอมรับว่าคนนี้รู้จักพระเจ้าเป็นคนที่ต่ำต้อยเป็นคนบาป เปรียบเทียบเสมือนเด็กทารก แต่ทรงเปิดเผยให้กับทารกได้รู้ ก็คือหมายถึงผู้เชื่อ พวกเราทุกคนนะครับ และ พี่น้องต้องเข้าใจก่อนว่าการทรงเลือกของพระเจ้า เกิดจากพระเจ้าพอพระทัย เราพอใจที่เราจะเลือกใครเราก็จะเลือกผู้นั้น เราพอใจที่จะเมตตาใครเราก็จะเมตตาผู้นั้นเราไม่เมตตาใคร เราก็จะทำให้ใจคนนั้นแข็งกระด้าง และตอนนี้พระเยซูพูดว่าข้าแต่พระบิดาพระองค์พอพระทัยเช่นนั้น พระองค์พอพระทัยที่จะเปิดเผยให้กับทารกคนเล็กน้อยคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงในแผ่นดินได้รู้จักพระบุตร ฉะนั้นผมสามารถพูดได้ว่าการที่เรารู้จักพระบุตรเพราะพระบิดาทำให้เรารู้จักพระบุตร ความรอดมาจากพระเจ้า 1,000,000% ไม่ได้เกิดขึ้นจากการตัดสินใจของเรา พระบิดาเป็นคนทำพระบิดาเปิดเผยให้เรารู้ ข้อต่อมาพระบิดาของเราทรงมอบสิ่งสารพัดให้แก่เรา มอบสิ่งสารพัดให้แก่เรา และไม่มีใครรู้จักพระบุตร ไม่มีใครรู้จักพระบุตร นอกจากพระบิดา คนที่อ่านพระคัมภีร์มาตั้งแต่เกิดเป็นชนชาติ เป็นลูกหลานของอับราฮัมเป็นลูกหลานของยาโคบ ไม่รู้จักพระบุตร ไม่มีใครรู้จักพระบุตรนอกจากพระบิดาและไม่มีใครรู้จักพระบิดานอกจากพระบุตร และคนที่พระบุตรทรงสำแดงให้รู้ สิ่งที่พระเยซูอธิษฐานและสรรเสริญพระเจ้าเป็นหลักศาสนศาสตร์ชั้นสูงที่บอกว่าพระคุณมาจากพระองค์ การเลือกมาจากพระองค์ความเมตตามาจากพระองค์ความรอดมาจากพระองค์ไม่ได้มาจากมนุษย์ และมนุษย์ไม่มีทางรู้จักพระเจ้าได้นะครับ นอกจากพระเจ้าจะทำให้เขารู้จัก พระคัมภีร์บอกว่าพระบิดาทำให้บางคนที่ถูกเลือกไว้ก่อนสร้างโลกรู้จักกับพระบุตรฉะนั้น ผมขอสรุปได้ว่า สาเหตุที่เรารู้จักพระบุตร เป็นเพราะเราถูกเลือกครับไม่ใช่เพราะว่าผมฉลาดไม่ใช่ว่าคุณฉลาดไม่ใช่ว่าคุณมีความรู้ไม่ใช่ว่าคุณ รักดีใฝ่ดีแสวงหาพระเจ้าแต่เป็นเพราะว่าท่านถูกเลือกให้เป็นแกะและท่านเปลี่ยนธรรมชาติแกะ ไม่ได้ ท่านเป็นแกะตั้งแต่กำเนิด พระบิดาเลือกท่านให้ท่านรอดและรู้จักพระบุตรนะครับ ฉะนั้นพระเยซูพูดต่อไปอีกว่า บรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก ผมเคยได้ยินเรื่องนี้ ใน Facebook หรือใน จดหมายหรือในคำพูดของคนว่า นี่ไง เราจะมีความสุขเราจะสบายไม่ต้องทำงานหนักในโลกนี้ ถ้ามาเชื่อพระเยซู เราไม่ต้องทำงานหนัก เราจะสบายเราภาระเราจะเบาเราจะได้หยุดพักเราจะได้ความสุขแบบที่โลกต้องการ แต่เรื่องนี้ ไม่ใช่ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณเกี่ยวกับความรอดครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความรอดไม่ใช่เรื่องของชีวิตนี้ ไม่ใช่ตีความหมายว่าใครจะมาเชื่อพระเจ้าแล้วจะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยจริงๆไม่ครับผมเหนื่อยทุกวันครับ ใครมาเชื่อพระเจ้าจะมีความสุขแบบที่โลกคิดว่ามีไม่ใช่ครับ เรามาดูด้วยกันว่าเรื่องนี้พระเยซูพูดเกี่ยวกับอะไร บรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา คำว่าภาระปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่23ข้อ4ว่า ด้วยเขาเอาภาระหนักและแบกวางไว้บนบ่ามนุษย์ ส่วนเขาเองแม้แต่นิ้วเดียวก็ไม่จับต้องเลย พระเยซูพูด ว่าฟาริสีว่าฟาริสีเอาภาระหนัก แล้วเอาแอก วางไว้บนบ่า มนุษย์ ส่วนฟาริสีตัวฟาริสีเอง ไม่แม้กระทั่งจะแบกหรือกระดิกนิ้วไม่แตะต้องเลย แม้แต่นิ้วเดียวก็ไม่จับต้อง ฉะนั้นคำว่าแอกและภาระหนักหมายถึง บทบัญญัติ ที่ต้องทำเพื่อที่จะรอด มนุษย์นะครับไม่ใช่เฉพาะคนอิสราเอลนะครับ เขามีภาระหนักเขามีแอกที่เขาต้องทำและเขาคิดว่า เขาจะทำยังไงดีที่เขาจะมีชีวิตรอดเขาจะทำยังไงที่บาปเขาจะหายไป บางคน อดอาหาร บางคนเข้าไปในป่าเพื่อนั่งสมาธิบางคนทำบำเพ็ญประโยชน์บางคน ให้บุญหรือทำบุญให้ของคนอื่นให้ของพระเพื่อที่เขาจะรอดเพราะเขาหวังว่าเขาจะได้ไปสวรรค์จิตใจเขาเต็มไปด้วยความกังวลกระวาย ที่กลัวว่าวันหนึ่งฉันจะตายแล้วฉันจะไปนรก ฉันพยายามสุดความสามารถที่ฉันจะรอดฉันพยายามสุดความสามารถฉันต้องทำไม่ได้ นี่คือแอกและภาระหนัก และคนที่ทำ คือผู้ที่เหน็ดเหนื่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีวันที่มนุษย์จะทำให้ตัวเองรอดได้ ไม่มีวันที่มนุษย์จะทำรักษาบทบัญญัติแล้วเขาจะรอดได้ พระเยซูจึงใช้คำว่าบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราท่านอยากได้ความรอดใช่ไหมจงมาหาเราเอาแอกที่ท่านแบกวางไว้ เราจะให้ท่านหยุดพัก จงเอาแอกของเราที่เรามี แบกไว้แล้วเรียนรู้จากเรา ผู้ที่ต้องการความรอดที่แบกภาระหนักที่จะไปสวรรค์ วางลง แล้วเอาแอกของพระเยซูวางไว้แอกของพระเยซูเบา เรียนรู้จากพระเยซู เพราะว่าเราสุภาพและอ่อนโยน และใจอ่อนน้อม จิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก จิตวิญญาณของพวกท่านจะได้หยุดพัก เราจะไม่ต้องกังวลกระวายเกี่ยวกับความรอดแล้วเพราะพระเยซูทำมันแล้ว พระเยซูบอกว่า ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะภาระของเราก็เบา พระเยซูเชื้อเชิญให้คนเข้ามาหาพระองค์ ไม่ได้บอกว่าชีวิตนี้ท่านจะเบาท่านจะสบายท่านจะไม่เหนื่อย แต่พระเยซูเชื้อเชิญเข้ามาหาพระองค์เพื่อจิตวิญญาณของท่านจะรอดท่านจะไม่ต้องแบกภาระท่านจะไม่ต้องทำดีเพื่อจะได้รับความรอด ท่านจิตใจจิตวิญญาณของท่านจะได้พักสงบในพระเยซู พระเยซูคือการพักสงบนิรันดร์ที่เราไม่ต้องทำงานหรือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่ให้ตัวเองรอด พระเยซูคือผู้ที่เราจะพักสงบนิรันดร์ ฉะนั้นผู้เชื่อนะครับมีเพลงหนึ่งผมชอบมากและเดฟก็ชอบ จิตใจข้าสุขสบาย เพราะว่าเขารู้ว่าจิตวิญญาณของเขา รอดแล้วเขาจะไปสวรรค์เขารู้สึกสุขสบายเขา ผ่อนคลายในจิตวิญญาณแม้ว่าเขาจะต้องทำงานหนักทุกๆวัน นะครับ ฉะนั้นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ จะได้รับความรอด และรู้สึกปลอดภัยและรู้สึกเบาสบาย ภาระสิ่งที่พระเยซูสอนเป็นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วย และเรียนรู้จากพระองค์พระองค์สุภาพอ่อนโยนพระวิญญาณบริสุทธิ์มีผลแบบนั้นจะช่วยเราชีวิตของเราก็จะเบาขึ้นครับ ต่อการดำเนินชีวิตในพระเยซูนะครับคนของพระเยซูชีวิตภาระการดำเนินชีวิตต่อพระเจ้าจะเบา เพราะพระเจ้าจะทำเองเปาโลทำงานอย่างหนักมากแต่เปาโลบอกว่าข้าพระองค์ไม่ได้ทำแต่พระคุณของพระเจ้าทำแทนข้าพระองค์ ฉะนั้นชีวิตคริสเตียนนะครับไม่ได้กังวลกระวายเกี่ยวกับความรอดเพราะเรามั่นใจแล้วว่าพระเยซูเป็นความรอดสำหรับเราพระเยซู สุดยอด ทำให้ผม รอดแล้วทำให้ผมไม่ต้องเหนื่อยที่จะไปทำบุญหรือทำให้ชีวิต ดีขึ้นเพื่อที่พระเจ้าจะยอมรับนะครับ นี่คือ ทั้งหมดที่ผมแบ่งปันในวันนี้นะครับให้เรารักพระเยซูและติดตามพระเยซู แบกแอกของพระเยซูแล้วเรียนจากพระเยซูนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน